Arizer Solo สามเวอร์ชันสอง มาแล้วครับ ถึงไม่ใช่รุ่นที่เปลี่ยนใหม่หมด แต่นี่คือการอัปเกรดที่ฉลาดและคุ้มค่า เพราะเขาเอาของที่ดีอยู่แล้วมาปรับให้ดียิ่งขึ้น สิ่งแรกที่เตะตามาก ๆ ก็คือสีใหม่ Sea of Green สีเขียวสดที่ดูทันสมัย มาพร้อมหน้าจอพื้นหลังสีขาว ดูสะอาดตาอ่านง่าย ต่างจากสี Intergalactic เดิมที่ยังขายอยู่ ซึ่งใช้พื้นหลังสีดำ พอร์ตชาร์จรุ่นนี้อัปเกรดเป็น ยู เอส บี C พี ดี แล้ว รองรับหัวชาร์จรุ่นใหม่ ชาร์จไวขึ้น ปลอดภัยขึ้น และยังสามารถใช้งานขณะชาร์จได้เหมือนเดิม แบตเตอรี่ก็ยังอึดจัด ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สาม ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถือว่าอึดสุดๆ หน้าจอฉลาดขึ้นครับ หมุนกลับด้านอัตโนมัติทันทีเมื่อต่อกับบ้องในท่ากลับหัว และระบบล็อกหน้าจอก็สามารถปิดได้ในเมนู ใครไม่ชอบก็จัดการได้เลย อินเทอร์เฟซใหม่ ง่ายขึ้น กดน้อยลง เข้าใจง่าย ตั้ง preset ได้ สาม แบบต่อโหมด โหมด Session ตั้งอุณหภูมิ ส่วนโหมด On Demand ตั้งได้ทั้งอุณหภูมิและเวลา หาก session ใกล้จบ แต่คุณยังไม่พอใจ แค่กดปุ่ม M ก็เพิ่มเวลาได้อีก ห้า นาที สิบ นาที หรือ สิบห้า นาที โดยไม่เปลี่ยนการตั้งค่าหลักของคุณ รุ่นนี้ยังเพิ่มหน้าจอแสดงผลแบบเรียลไทม์แจ้งว่าเครื่องร้อนถึงอุณหภูมิหรือยัง อบไปกี่วินาที และยังเหลือความร้อนพอสำหรับสูบต่อหรือไม่ ช่วยให้ประหยัดแบตและวางแผนการใช้งานได้ดีขึ้น ยังคงใช้ระบบหลอดแก้ว Glass Pod ที่ทำให้ลมร้อนไม่ผ่านชิ้นส่วนอื่นเลย ให้รสชาติชัด กลิ่นสะอาด ทุกครั้งที่สูบ ในกล่องให้มาครบ ทั้งหลอดไซส์ปกติและ เอ็กซ์ แอล พร้อมหัวแปลงต่อบ้องน้ำ เตาอบรุ่นใหม่ให้ความร้อนทั้งด้านข้างและด้านล่าง ทำให้ควันมาเร็ว หนาแน่นกว่าเดิม ควันยังดีเหมือนเดิม ตั้งอุณหภูมิต่ำก็ยังได้กลิ่นชัด แต่ถ้าอยากจัดเต็ม เร่งไปถึง สี่ร้อยสิบ องศาฟาเรนไฮต์ก็เอาอยู่ ใช้กับบ้องก็ไม่มีปัญหา เปิดเครื่องร้อนภายใน ห้า วินาที พร้อมสูบได้ทันทีในทุกโหมด สรุปครับ Arizer Solo สาม V สอง คือการอัปเกรดที่คุ้มค่า ยังรักษาจุดเด่นของรุ่นเดิมไว้ครบ ทั้งแบตอึด โหมดหลากหลาย อุ่นเครื่องไว และคุณภาพของหลอดแก้ว เพิ่มด้วยดีไซน์ใหม่ หน้าจอฉลาดขึ้น และการใช้งานที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ถ้ามีโซโล่สามอยู่แล้วอาจยังไม่ต้องรีบเปลี่ยน แต่ถ้ายังไม่มีรุ่นนี้แหละคือของมันต้องมี Arizer Solo สาม เวอร์ชันสอง เครื่องอบพกพาที่ครบเครื่องและลงตัวในราคาหมื่นต้นๆ อีกตัวหนึ่งที่คนดีขอแนะนำ